หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดย พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้าประโยค มติของพระสัพพัญญูเจ้า ดูก่อนอานนท์ ในบุคคลทั้งสี่จำพวกนั้น บุคคลใด เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป เป็นผู้มักถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขามิได้ให้ เป็นผู้มักประพฤติผิดในกาม เป็นผู้มักพูดเท็จ เป็นผู้มักพูดส่อเสียด เป็นผู้มักพูดคำหยาบ เป็นผู้มักพูดเพ้อเจ้อ เป็นผู้มากไปด้วยอภิชฌา เป็นผู้มีจิตพยาบาท เป็นผู้มีความเห็นผิดในโลกนี้ บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรกได้ ก็โดยเหตุที่เขาทำกรรมชั่วช้า ที่ให้ผลเป็นทุกข์ไว้ในกาลก่อนๆ หรือในกาลภายหลัง หรือว่ามีมิจฉาทิฏฐิ พรั่งพร้อมสมาทานแล้ว ในเวลาที่ใกล้จะตาย เพราะฉะนั้น เมื่อเขาตายไปแล้ว เขาจึงได้เข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ก็แลบุคคลที่เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไปเป็นต้น เป็นผู้มีความเห็นผิดในโลกนี้นั้น เขาย่อมได้เสวยวิบาก คือผลแห่งกรรมที่ตนได้ทำไว้ในชาตินี้ หรือในชาติหน้า หรือในชาติต่อไป เป็นธรรมดา ดูก่อนอานนท์ ในบุคคลสี่จำพวกนั้น บุคคลใด เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป เป็นผู้มักถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขามิได้ให้ เป็นผู้มักประพฤติผิดในกาม เป็นผู้มักพูดเท็จ เป็นผู้มักพูดส่อเสียด เป็นผู้มักพูดคำหยาบ เป็นผู้มักพูดเพ้อเจ้อ เป็นผู้มากไปด้วยอภิชฌา เป็นผู้มีจิตพยาบาท เป็นผู้มีความเห็นผิดในโลกนี้ บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ ก็โดยเหตุที่เขาทำกรรมดีที่ให้ผลเป็นสุขไว้ในกาลก่อนๆ หรือในกาลภายหลัง หรือว่ามีสัมมาทิฏฐิพรั่งพร้อมสมาทานแล้ว ในเวลาที่ใกล้จะตาย เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายไปแล้ว เขาจึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ ก็แลบุคคลที่เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไปเป็นต้น เป็นผู้มีความเห็นผิดในโลกนี้นั้น ย่อมจักได้เสวยวิบาก คือผลแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในชาตินี้ หรือในชาติหน้า หรือในชาติต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนอานนท์ ในบุคคลสี่จำพวกนั้น บุคคลใดเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดส่อเสียด เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ เป็นผู้ไม่มากไปด้วยอภิชฌา เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท เป็นผู้มีความเห็นชอบในโลกนี้ บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ ก็เพราะเหตุที่เขาทำกรรมดีที่ให้ผลเป็นสุขไว้ในกาลก่อนๆ หรือในกาลภายหลัง หรือว่ามีสัมมาทิฏฐิพรั่งพร้อมสมาทานแล้วในเวลาที่ใกล้จะตาย เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายไปแล้ว เขาจึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ ก็แลบุคคลที่เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไปเป็นต้น เป็นผู้มีความเห็นผิดในโลกนี้นั้น เขาย่อมจักได้เสวยวิบาก คือผลแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในชาตินี้ หรือในชาติหน้า หรือในชาติต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนอานนท์ ในบุคคลทั้งสี่จำพวกนั้น บุคคลใด เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดส่อเสียด เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ เป็นผู้ไม่มากไปด้วยอภิชฌา เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท เป็นผู้มีความเห็นชอบในโลกนี้ บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรกได้ ก็เพราะเหตุที่เขาทำกรรมชั่วช้าที่ให้ผลเป็นทุกข์ไว้ในกาลก่อนๆ หรือในกาลภายหลัง หรือว่ามีมิจฉาทิฏฐิพรั่งพร้อมสมาทานแล้ว ในเวลาที่ใกล้จะตาย เพราะฉะนั้น เมื่อเขาตายไปแล้ว เขาจึงเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรกได้ ก็แลบุคคลที่เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเป็นต้น เป็นผู้มีความเห็นชอบในโลกนี้นั้น เขาย่อมจักต้องได้เสวยวิบาก คือผลแห่งกรรมดีที่ตนทำไว้ในชาตินี้ หรือในชาติหน้า หรือในชาติต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนอานนท์ กรรมที่ไม่ควร ส่องให้เห็นว่าไม่ควรก็มี ส่องให้เห็นว่าควรก็มี และกรรมที่ควรแท้ๆ ส่องให้เห็นว่าควรก็มี ส่องให้เห็นว่าไม่ควรก็มี ดังนี้แล ครั้นสมเด็จพระสรรเพชญสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาตรัสมหากรรมวิภังค์นี้จบลงแล้ว ปรากฏว่า ท่านพระอานนท์มหาเถระเจ้า บังเกิดความชื่นชมยินดีในพระภาสิทธิ์แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็นอันมาก ด้วยประการฉะนี้